หลังจากเปิดตัวผู้ช่วยครูฝึกพลทหารพานุก็เกิดเรื่องดราม่าขึ้นทันที
สองคนนั้นก็ผ่านไปแล้ว ทำได้ไหม
เพราะพลทหารพานุไม่ใช่ป๊อปปี้คนเดิมที่ทุกคนเคยรู้จัก
ร้องไห้ มันค่ายทหารนะ
แต่มาในมาดดุ
มันเสียน้ำตาเรื่องอะไร
เดือด วางฟอร์มเข้มใส่สามสาวทำเอาฟางน้ำตาแตกกันเลยทีเดียว แต่เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไป จับตาดูกันให้ดีๆ
เอา สองคนนั้นก็ผ่านไปแล้ว ทำได้ไหม ดูเพื่อนสองคนนี่เขาทำไปแล้วอะเร็วเข้าที่ ทำไม่ทำไม่ทำก็เดินออกไปเลยไม่ทำก็เดินออกไปเลย อะไร อะไร
ทำไมต้องโวยวายขนาดนั้นด้วยอ่ะ ทำไมต้องมาโหดด้วยอ่ะ
กามิติดมัน
แล้วไงอ่ะตั้งแต่แรกเลยอยากกระแทกแขนอย่างนี้อย่างเงี้ย
โอ้ โอ้กลับไปกลับไปแล้วเดี๋ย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 วดูแลนะ นะสัญญาสัญญา สัญญานะ นะนะ กระแทกแล้ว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 
ตอนกิ้งอะมันเหมือนแขนจะหักอ่ะ เพราะเธอสั่งอ่ะ
ก็มันต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะคราวนี้ไม่เอาแล้วเดี๋ยวช่วย สัญญา สัญญา สัญญาก่อน สัญญาก่อนไหนนิ้วก้อยอยู่ไหนแขนสั้น แขนไม่ทะลุเอาไปก่อนเลย นั่นดีกันนะ โอ้นะไม่แกล้งแล้วนะ ไปไป
เมื่อไรก็ใช่เธอ
ตอบทุกคำถามของใจ
ใช่เธอ
คนเดียวที่ฉันมั่นใจ
ใช่เธอ
เธอคือคนพิเศษไม่ต้องการพิสูจน์
ได้แต่หยุดใจตรงนี้
คือโมโหคือมันทั้ง